ละครชีวิตรัก เมียเด็ก นงครานนั่งอยู่ต่อหน้าสามีที่มีสีหน้าสำนึกผิด น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด ในขณะที่ธนาก็มองเธอด้วยความรู้สึกผิดเช่นเดียวกัน ผมขอโทษนะนง ที่ผมทำแบบนี้ ผมเสียใจจริงๆ ผมยังรักคุณอยู่นะ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคะ ธนา โมนาอายุเท่ากันกับเนตรลูกของเราเลยนะคะ ตอนที่คุณทำอะไรกับเด็กคนนั้น คุณไม่นึกถึงลูกเลยเหรอ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ เรื่องของเรา คุณจะเอายังไงคะ ว่ามาเลย ผมต้องรับผิดชอบโมนา ถึงยังไงโมนาก็เป็นเมียของผมคนหนึ่ง รับผิดชอบ หมายความว่า คุณจะเลือกโมนาใช่ไหมคะ ไม่นะนง ผมรักคุณ รักมาก แล้วก็ผูกพันกับคุณมาก เพราะว่าเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตั้งแต่ผมยังเป็นผู้ชายจนๆ แล้วที่บอกว่าจะต้องรับผิดชอบโมนา คุณหมายความว่าเราจะอยู่กันสามคนผัวเมีย ฉันเป็นเมียหลวง แล้วโมนาเป็นเมียน้อยอย่างนั้นล่ะคะ ผมก็ไม่คิดจะทอดทิ้งคุณนี่ ผมเคยให้คุณเดือนละเท่าไหร่ ผมก็จะให้ตามเดิม คุณก็จะอยู่อย่างสุขสบาย ผมแค่ขอแบ่งเวลาไปให้โมนาเท่านั้น นี่คือสิ่งที่คุณจะทำกับคนที่คุณบอกว่ารักแล้วก็ผูกพันงั้นเหรอคะธนา คิดมากนะนง มันก็เป็นตามธรรมดาของผู้ชาย ที่จะมีนอกลู่นอกทางไปบ้าง ขอแค่ผมไม่ทิ้งคุณกับลูกก็ดีแล้วนี่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าผู้ชายที่ฉันรัก ผู้ชายที่ฉันรู้จัก จะเป็นแบบนี้ไปได้ แล้วคุณจะเอายังไง จะหย่ากับผมเหรอ คนอย่างคุณน่ะ หย่ากับผมแล้วจะไปทำอะไรกินได้ คุณหมายความว่ายังไง คุณไม่ได้ทำงานนานแล้วนะนง ตั้งแต่ที่คลอดเนตรออกมา คุณก็ไม่ได้ทำงาน อายุคุณก็จะปูนนี้ละ ใครมันจะรับคุณเข้าทำงาน คุณจะเอาอะไรเลี้ยงลูก ยิ่งพูดแบบนี้ ฉันก็ยิ่งอยากจะหย่า งั้นเราหย่ากันเถอะค่ะ ธนา นง คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมที่พูดแบบนี้ ค่ะ แน่ที่สุด นงคลานพูดอย่างไม่แคร์ ในขณะที่ธนาเองก็โมโห เขาแน่ใจว่าหลังจากหย่ากันไปแล้ว ไม่นาน นงคลานก็จะต้องสมสารกลับมา แล้วทั้งคู่ก็นัดหมายหย่ากัน ธนาแปลกใจมากที่ไม่เห็นน้ำตาของภรรยาสักหยด หยุดร้องไห้เถอะเนตร คุณร้องไห้มานานแล้วนะ เนตรเสียใจค่ะพี่วิทย์ เนตรไม่คิดว่าครอบครัวของเนตรจะมีวันนี้เลย วันที่พ่อกับแม่จะต้องหย่ากัน พ่อกับแม่รักกันมากนะคะ ครอบครัวของเราอบอุ่นมาก ไม่คิดว่าโมนาจะเป็นคนทำลายมัน มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะ เนตรเอามาคิดก็ไม่มีประโยชน์หรอก เห็นแบบนี้แล้วเนตรเข็ดผู้ชาย เนตรไม่อยากแต่งงานแล้ว เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิเนตร พี่กับพ่อของเนตรมันคนละคนกันนะ พ่อเนตรก็เคยเป็นคนดี เป็นคนไม่เจ้าชู้แบบพี่วิทย์ แต่มาดีแตกตอนแก่ พี่วิทย์จะดีแตกตอนไหนก็ไม่รู้ พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ทำตัวแบบพ่อเนตร พี่จะรักเนตรคนเดียว สัญญานะคะพี่วิทย์ สัญญาสิจ๊ะ พี่รักเนตรนะ รักมากยิ่งกว่าตัวพี่อีก ขอบคุณนะคะพี่วิทย์ <laughs> สัญญาเหรอ ฉันนี่แหละจะพิสูจน์ให้ ว่าคำสัญญาของผู้ชายมันเชื่อได้หรือเปล่า เอ้า ทำอะไรอยู่จ๊ะวิทย์ ผมมารอเนตรอ่ะ เนตรเขามีเรียนตอนบ่าย แหม น่าอิจฉาเนตรจังเลยนะคะ มีเรียนก็มีสารถีหนุ่มมานั่งรอ มารับกลับบ้าน มารับไปกินข้าว ผิดกับโมนาเลย โมนาต้องกลับรถเมล์เอง โมนาเองก็มีคนมารับส่งแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินว่าไม่ต้องนั่งรถเมล์แล้วนี่ วิทย์คงไปได้ยินเรื่องของโมนามาจากเนตรสินะคะ ก็รู้มาบ้าง มันไม่ใช่อย่างที่เนตรบอกวิทย์ซะทั้งหมดหรอกค่ะ เนตรเขาอคติบังตา เขามองโมนาในแง่ร้ายไปแล้ว เขาก็คงจะคิดว่า โมนามาปอกลอกพ่อของเขา หมายความว่ายังไงอะ ที่บอกว่าเนตรเข้าใจผิด โมนาไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยพ่อของเนตร แต่พ่อของเนตรน่ะปล้ำโมนา แล้วจะให้โมนาทำยังไง โมนาว่าอะไรนะ วันนั้น คุณธนาเขาหลอก เขาหลอกโมนาว่าเนตรมารอที่ห้องโมนาก็รีบไป แต่พอไปถึงเขาก็ปิดล็อกประตูแล้วก็ปล้ำโมนา เฮ้ย นี่โมนาพูดจริงเหรอ จะให้โมนาไปสาบทสาบานที่ไหนก็ได้โมนาไม่เคยโกหก มาถึงขนาดนี้แล้วจะให้โมนาทำยังไง โมนาเสียตัวไปแล้วนี่ โมนา ก็ต้องเอาคืนบ้าง ใจเย็นๆก่อนโมนา โมนาไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกเนตรเพราะว่าเนตรก็ต้องเชื่อพ่อเขาอยู่แล้ว ไม่กล้าบอกตำรวจคิดดูสิ พ่อของเนตรรวยออกขนาดนั้น ยังไงยังไงตำรวจก็ไม่ฟังผู้หญิงจนๆอย่างโมนาหรอก อย่าคิดมากเลยนะโมนาเรื่องมันก็เกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้ พ่อของเนตรก็หย่ากับแม่ของเนตรแล้วด้วย ขอบใจมากนะวิทย์ที่เข้าใจโมนา เนตรออกมาจากห้องเรียนพอเห็นโมนานั่งคุยกับแฟนก็โมโหมาก คุยอะไรกันคะพี่วิทย์ โมนาเขาผ่านมาน่ะก็เลยนั่งคุยกันนิดหน่อย แหมท่าทางคุยกันถูกคอเหลือเกินนะคะ นี่โมนาโกรธพี่เหรอเนี่ย ก็เออสิพี่วิทย์ก็รู้ ว่าเนตรเกลียดโมนา บางที โมนาเขาก็อาจจะมีเหตุผลนะเนตรลองฟังโมนาเขาหน่อยก็ดี เหตุผลอะไรคะ เหตุผลอะไรกับการที่ไปเป็นเมียน้อยพ่อของเนตร พี่วิทย์คุยกับเขาแป๊บเดียวก็เข้าข้างเขาแล้วเหรอ เราอย่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้เลยนะเนตร ถ้าพี่วิทย์ไปคุยกับมันอีกเราสองคนจบกัน เฮ้ยเนตรมีเหตุผลหน่อยสิ นี่พี่วิทย์หาว่าเนตรไม่มีเหตุผลงั้นเหรอ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องคุยกันอีก เนตรเนตรเดี๋ยวสิเนตร ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับละครชุดเมียเด็กค่ะ ไม่รู้ว่าโมนาแย่งพ่อของเนตรไปจนสำเร็จแล้วจะแย่งแฟนไปสำเร็จหรือเปล่านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ